และขณะนี้นะครับ สถานศึกษานะครับโรงเรียนบ้านปงสนุกได้นำน้องๆลูกหลานเยาวชนนะครับ เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลำปาง ได้ เข้ามาสู่ยังบริเวณสถานที่ปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมด17ขบวนด้วยกัน และขบวนต่อไปนะครับ เป็นขบวนของเทศบาลนครลำปางโดยท่านนายกเทศมนตรีนครลำปางนะครับคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และเจ้าหน้าที่บุคลากรของหน่วยงานเป็นหน่วยงาน ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในจังหวัดลำปาง ซึ่ง มีอยู่จำนวนทั้งหมด13อำเภอ100ตำบล855หมู่บ้านนะครับ ขบวนของเทศบาลนครลำปางนะครับ ขบวนสัตตภัณฑ์ หมายถึงภูเขาทั้ง7แห่งนะครับที่เรียงล้อมรอบเขายุกันทร ซึ่งถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลในทางพุทธศาสนาลดหลั่นกันเป็นชั้นเป็นช่อ นั่นนะครับเรียกว่าเขาสัตพันธ์นะครับ เทศบาลนครลำปางเป็นเทศบาลที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดลำปางนะครับ รองลงมาก็คือเทศบาลเมือง เทศบาล ระดับเล็กเทศบาลระดับกลางเทศบาลระดับใหญ่ เป็นขบวนของเทศบาลนครลำปางนะครับน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ของสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีพระบรมชนนีพันปีหลวงนะครับเทศบาลนครลำปางนะครับ เทศบาลนครลำปางนะครับ เจ้าหน้าที่พนักงาน บุคลากรนะครับ ทุกกองก็ได้พากันมาร่วมขบวนสักการะหลวงพ่อเกษมเขมโก ด้วยนะครับ ในวันนี้เป็นหนึ่งใน 17 ขบวนนะครับ ที่ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีนครลำปาง ได้นำนะครับ เจ้าหน้าที่พนักงานมาร่วมขบวนในปีนี้เป็นหนึ่งใน 17 ขบวนนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมการแสดงนะครับ การเชิดสิงโต มังกรไต่เสานะครับ ของเฮียปอประตูน้ำนะครับ ขบวนยังไม่หมดนะครับ ขบวนยังไม่หมด ยังมีอีกหลายขบวนนะครับ ผ่านไปแค่ 8 ขบวนอยู่นะครับ
เดี๋ยวมันจะมีร้านของร้าน ก็เรียกไปแล้ว เดี๋ยวไปอยู่ข้างในพูดก็ได้
โรงเรียนเทศบาล 1 นะครับ บ้านแสนเมืองมูล โดยท่านผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ ขอบคุณนะครับ น้องๆ เด็กๆ เยาวชนลูกหลาน ชาวจังหวัดลำปางนะครับ วันนี้สถานศึกษามาหลายแห่งนะครับ น้องๆ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ของจังหวัดลำปาง ขอบคุณคุณครูนะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ทุกท่านนะครับ ที่นำน้องๆ มาเดิน แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตา นี่ครับเล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องเฮียปอประตูน้ำนะครับ
นั้นถือสมถะเป็นอย่างมาก ขบวนของเทศบาลเมืองเขลางค์นครในปีนี้ นอกจากจะนำเอามณฑปสรงน้ำพระแก้วมานำเสนอในขบวนแล้ว ยังประกอบไปด้วยขบวนน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขบวนกังสดาล เครื่องดนตรีนำขบวน ป้ายเทศบาลเมืองเขลางค์นคร
การแสดงนะครับ
ป้ายมณฑปสรงน้ำพระแก้ว พานดอกไม้นำขบวนอัญเชิญ
ของ
ล้อเลื่อนอัญเชิญเครื่องหลวงสักการะ ขบวนตุ้มจ่อตุ้มใจ๋
หลวงพ่อเกษม เขมโกนะครับ
12
ทั้งหมด 13 ขบวนด้วยกัน
เครื่องอัฐบริขาร
นี่เป็นการแสดง
รูปเหมือนหลวงพ่อเกษม เขมโก ขบวนวงดนตรีพื้นเมือง ขบวนครัวตาน ขบวนคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล กรรมการศูนย์ผู้สูงวัย กลุ่มสตรี และกลุ่มชาติพันธุ์ในเขตของเทศบาลเมืองเขลางค์นคร โดยเฉพาะในปี๋นี้ได้นำเอาเรื่องราวของการส่งเสริมการศึกษาพระธรรมของเยาวชน ประชาชน โดยหลวงพ่อเกษม เขมโก ด้วยการนำเอาผ้าสไวหรือผ้าพาดไหล่ตี้สกรีนกำว่า ยวส ตี้หมายถึงยุวศาสนิก เพื่อน้อมรำลึกถึงศาสนาตี้หลวงพ่อได้สร้างไว้ และอยู่ในความทรงจ๋ำของศิษยานุศิษย์ตี้ปัจจุบันยังทรงมีชีวิตอยู่หลายท่าน เทศบาลเมืองเขลางค์นคร ได้รับการเล่าขานจากคุณยายปั๋น มหามิตร ว่าได้รับการอบรมสั่งสอนหลักธรรม และวิชาความรู้จากหลวงพ่อในสมัยตั้งแต่ยังเป็นละอ่อน และทุกคนที่จบหลักสูตรเรียนธรรมะจากหลวงพ่อ จะได้รับผ้าสไวหรือผ้าปาดไหล่ ตี้ปักกำว่า ยวส แบบนี้คนละหนึ่งผืน บางคนได้รับแนวคิดกระดาษสาตี้หลวงพ่อประดิษฐ์ขึ้นด้วยตนเอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวัตรปฏิบัติอันดีงาม
ท่านกำลังรับชมการแสดงนะครับ
ผู้ถ่ายทอด
มังกรไต่ราวนะครับ
อันสูงส่งขององค์
โอ้
จ้า ในขบวนทุกท่านจะได้เห็นสาวงามของเทศบาลเมืองเขลางนคร
มังกรพันเสา
แต่งกายงดงาม
ของเอียปอประตูน้ำนะครับและตอนนี้ครับขบวน
มัดมือผ้าไหว้ติดปักย้อนสารพัดพระพร
ของคณะสัตยาสาธุชนนะครับ ได้เคลื่อนเข้ามาสู่ยังบริเวณ
พร้อมเพรียวและงดงาม
พิธี
เป็นการน้อมรำลึกถึงคุณความดีของหลวงพ่อเกษมเขมโก
สถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโก พระบรมฉายาลักษณ์ของ
พระอริยสงฆ์เจ้าตี้หมู่เฮาให้ความเคารพศรัทธา
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชนนี
และพร้อมจะน้อมนำเอาคำสอน
พระบรมราชโลกีพันปีหลวง
และถือเอาวัตรปฏิบัติอันดีอันงามของหลวงพ่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต
นี่ครับแสดงถึงความจงรักภักดี ในงาน นาฏการ
ตามครรลองแห่งพระธรรมตลอดไป
113 ปีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ
เทศบาลเมืองเขลางนคร
ตอนนี้ริ้วขบวนนะครับของโรงเรียน
เมืองแห่งคุณธรรมเจ้า
สถานศึกษาต่างๆนะครับ ได้เข้ามาสู่ยังบริเวณ มณฑลพิธีนะครับ เครื่องสักการะแบบล้านนา
หมดแรงหมดแรงหมดแรง
ถวายกับหลวงพ่อเกษมเขมโก และตอนนี้เทศบาลเมืองเขลางนครนะครับ
ยัง
ได้เข้ามาสู่ยังเป็นมณฑลพิธีแล้วนะครับ สาวงามจากเทศบาลเมืองเขลาง มณฑลตกน้ำพระแก้วนะครับ เทศบาลเมืองเขลางนครนะครับ
ขบวนที่กำลังจะผ่านสายตาทุกท่านในขณะนี้ คือขบวนของเทศบาลเมืองเขลางนคร ขบวนนำพระสงฆ์ย่องพระแก้ว
และตอนนี้มากับสิงโตนะครับ
นำโดยท่านนายกไพฑูรย์โพทอง
กำลังจะมาปะกันนะครับ
นายกเทศมนตรีเมืองเขลางนคร ที่มาพร้อมคณะผู้บริหาร
ขอบคุณท่านผู้บริหาร
คณะที่ปรึกษา
เทศบาลเมืองเขลางนครท่านนายกไพฑูรย์โพทองนะครับ
ท่านนายกไพฑูรย์โพทอง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเขลางนคร นำโดยนายธวัชชัยสุริยะ ประธานสภาเทศบาลเมืองเขลางนคร พร้อมไปโดยหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ นำโดยท่านอาจารย์กาญจนทวีผลธรรมานุวงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองเขลางนคร นอกจากนี้ยังมีศิษยานุศิษย์ภายนอกศรัทธาครูบาเจ้าเกษมเขมโก ในเขตอำเภอเมืองเมืองเขลางนคร ที่ต่างมาร่วมขบวนด้วยแรงศรัทธายิ่ง ที่ยังคงมีอยู่กับหลวงพ่อเกษมเขมโก ขบวนแห่เครื่องสักการะของโครงการงานประเพณีงานบุญตามรอยศรัทธา
เป็นเครื่องสักการะ พระเจ้าแก้วมรกตนะครับของเทศบาล
ไหว้สาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโก
เมืองเขลางนครนะครับ ท่านนายกไพฑูรย์โพธิ์ทอง
ประจำปีพุทธศักราช 2568 มี 113 ศาล
นายกเทศมนตรี เมืองเขลางนครนะครับ นี่เป็นตุงช้างนะครับ
ศาลประจำ พระอริยสงฆ์เจ้าครูบาเกษมเขมโก
นี่เป็นตุง12 ราศี
หลวงพ่อเกษมเขมโก มีนามเดิมว่าเจ้าเกษมณลำปาง
นี่เป็นมณฑป
เกิดเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน
พระแก้วมรกตนะครับมณฑป
พุทธศักร
สถานที่ประดิษฐาน
2455
องค์พระพุทธปฏิมาของชาวล้านนา
ปีชวด
ฮ้องว่าตนจบนะครับ
เป็นบุตรในเจ้าแม่หลวง ณ ลำปาง
ที่สถานพระแก้วมรกตนะครับ
รับราชการเป็นปลัดอำเภอ
นี่เป็นขบวนเครื่องสูงนะครับ เครื่องสักการะแบบล้านนา
และเป็นราชนัดดาในเจ้าบุญ
อัฐบริขารแปด ที่มีความจำเป็นในการดำรงชีพของพระภิกษุสงฆ์
อายุได้ 13 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร ซึ่งเป็นการบรรพชาหน้าศพของเจ้าอาวาสวัดป่าสุวัตเจ็ดวัน ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรแหมครั้งหนึ่งเมื่ออายุ 15 ปี และจำวัดอยู่ที่วัดบุญยืน จังหวัดลำปาง ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในปีถัดมา โดยมีพระธรรมจินดานายก เจ้าอาวาสวัดบุญวาทย์วิหาร เจ้าคณะจังหวัดลำปาง เป็นพระอุปัชฌาย์
นี่คือท่านนายกไพฑูรย์ โพธิ์ทอง
แปลว่าผู้มีธรรมอันเกษม โดยพระภิกษุเจ้าเกษม เขมโก ต่อมาเจ้าอธิการคำหนู เจ้าอาวาสวัดบุญยืนมรณภาพลง ทางคณะสงฆ์ได้เห็นพ้องต้องกั๋นว่าควรจะหื้อพระภิกษุเจ้าเกษม เขมโก ขึ้นมาเป็นคณะสงฆ์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส
เอา นายกไพฑูรย์ โพธิ์ทอง ท่านรองหนังพวง หนังพวง
เป็นพระวิปัสสนาธุระ
คณะผู้บริหารเทศบาล เทศบาลเมืองเขลางค์ ท่านนายกไพฑูรย์ โพธิ์ทองนะครับ พร้อมกับสมาชิกสภาทุกท่าน
ปฏิบัติศีลบริสุทธิ์ตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยบ่ยึดติดในอริยภาพ ท่านเป็นพระที่เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนชาวไทย และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ หรือแม้กระทั่งพระบรมราชาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทุกคนมีความเคารพศรัทธา